ธรรมดาเนี่ย เดี๋ยวไม่ถ่ายมาเนี่ยขยับมาก่อนให้เขาคุยก่อน เออ เดี๋ยวให้เขาออกมาเราก็ถ่ายกัน เวบอกว่าเนี่ยเวบอกว่าอย่าถ่ายเราไม่เอาออกมา เออ นะครับ นิดๆหน่อยๆครับผม คนดังครับผมสวัสดีครับ ผมก็ดีใจในชีวิตก็ได้มาขอพร ศิลปิน เราก็ถือว่า ดังแน่ครับคนนี้ดูแล้วน่ารักด้วย ไปพร้อมน้องหญิงอ่ะ แล้วก็ออร่าจับ แล้วก็ออร่าจับของแบงค์ ไป แม่ ก็ มาขอพรป๋ามดนะ ป๋ามดก็ดีใจเพราะไม่เคยมีศิลปินคนไหนมาขอพรจากป๋ามด น้องฮักแพงนะ จะพูดให้ฟังนะน้องมีเสน่ห์ในตัวอยู่แล้ว แล้วก็มีความน่ารัก หน้าตาน้อง ซื่อๆแต่คมกริบ งามคมกริบเลยนะหน้าตาน่ารักมาก ตัวจริงน่ารักมากแต่งตัวยอมรับว่าน้องฮักแพงสุดยอดจริงๆแต่งเพราะแต่งตัวมันเหมือนกับโอ้โห นางงามเลย ยอดให้ดังๆเปรี้ยงๆปังๆเลยขอให้รวยๆวันเลยคืนนะ นะขอให้รวยสุขภาพแข็งแรงคุณพระคุ้มครองเป็นขวัญใจสาวน้อยเพชรแพงแฟนคลับ FC ทั่วโลกโอเคนะน้องฮักแพงนะขอให้สมหวังและขอให้คำอวยพรของป๋ามดเป็นจริงดังคำพูดของป๋ามดจำคำพูดไว้นะโอเคนะ น้องฮักแพงนะโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับป๋าวันนี้เรามีพวงมาลัยไหว้ป๋าอยู่นะ
คนสวย ฮักแพง ได้ยินชื่อ
เดี๋ยวจะไปไหว้ป๋าด้วยนะวันนี้นะป๋าแต่งตัวหล่อๆนะ
โอ้ยหน้าตาสวยเนาะ สวัสดี โอ้ย ทำไมสวยเนี่ย
แม่เม็ดใหญ่เม็ดเดียวแล้วก็เม็ดเล็กเบอร์อะไรไม่รู้เรียงเลย
สวยมากอายุเท่าไหร่อะหนู โอ้ฮักแพงดังน่าดูเลย
นั่นน่ะ
หน้าตาดีอ่ะเธอช่างดีด้วยสุดยอดแล้ว
พี่แบงค์กับพี่ไอซ์ช่วย
สุดยอดสุดยอด
ช่วยแม่นม
ขอให้ดังมันหมานะ
ครับป๋าขอบคุณครับนี่แม่จะเอาพวงมาลัยไปไหว้ป๋าอีกหนึ่งคน
นะจ๊ะคนสวย เป็นลูกคนโปรดอีกแล้ว โอเคขอบคุณมากช่างขอบคุณมากน้อง สวัสดีครับ สวัสดี
ถ้าเราไม่มีความดีเราไม่มีความอดทนเราไม่มีความขยันเราไม่มีความซื่อสัตย์เขาจะให้เราไหม
ครับใช่ใช่
ถูกไหม ตามนี้ มาหาเขาดีใจ
อ๋อ
ก็มี FC ก็โอนมาลัยออนไลน์มาให้เขาชีวิตเขาไม่เคยเขาพูดให้ฟังว่าชีวิตเขาไม่เคยเกิดมาได้แบบนี้หนูก็เลยบอกว่า
ไม่เคย เขา อ๋อให้โชคดีอ่ะ
อ่ะฟังก่อนหนูจะพูดให้ฟังเนี่ย
ท่านมหา โอเคต่อ
หนูก็เลยบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่ ความอดทน
อ่า
ความขยันความซื่อสัตย์
อ่า อืม
ถูกไหม
ยังไงก็ขอขอบคุณผ่านคลิปของป๋ามดไปนะครับว่า
ความตั้งใจ
เออ
ครับเขาไม่ประสงค์บอกออกนามนะ2-3 รอบแล้วนี่ให้มานี่ ก็หลายบาทแล้วเนาะผมไม่เคยเจอแบบนี้ ผมก็มีความเกรงใจอยู่หน่อยหนึ่งแต่ว่าผมก็จะดูแล ใกล้ชิดน้องให้ดีที่สุด คือ
เขาฝากใครมาฝากใครฝาก
ไม่คือว่าเขา
อ๋อให้
ส่วนตัว
อ๋ออ๋อ
ให้ส่วนตัวครับ ให้มาส่วนตัวเลยครับเขาโอนเข้าบัญชีผมมาเลย
อ๋อ อ่า อ่าแล้วให้ดูแลสาวน้อยหรือไง
แหละ
ครับให้ดูแลเนี่ยอย่างลูกอย่างอะไรอย่างงี้อุ๋งอิงอย่างอันนี้ฮักแพงอย่างนี้ครับ
ทุก อ๋อ อ๋อ ฮักแพงโอเค
ให้ดูแลไปทุก
อ๋อ ก็ดีใจกับน้องด้วยนะตั้งใจทำงาน
ดีใจ เขาก็
คนดีก็ต้องได้รับผลดีตอบแทน
เขาบอกหนูไงว่าเขาไม่เคยเจอหนูว่านี่แหละ
อ่า
คือ
อ่า
ตอนที่ผมอยู่เป็นพระ เราไปกินนิมนต์ใช่ไหม
อือฮึ
เราได้สวดเขาใส่ซอง
แล้วไม่
อ่า
มา อันนี้คือการแลกอันนี้เราดูแลให้ความสุขเขา
โอ้ดีใจเด้อ เออ
ขอบคุณหลายๆครับน้ำตา
เออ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 ดีมากโอเคดีใจด้วยดีใจด้วย
ก็ มันเยอะแล้วนะ
อ่าเขา
คนนี้ไม่ต้องอ่ะ
คนนี้เขาไม่ความหมายคือเขาได้เยอะแล้วเขาก็ตกใจด้วยไงก็
อ่า อ่าอ่า
ส่วนหนึ่งก็เยอะส่วนหนึ่ง
อ่าโอเค
เยอะที่สุดสำหรับที่เขาเคยได้
ทำงานโอเคโอเค
เข้าใจไหมก็แล้วนั่นแหละขยันซื่อสัตย์อดทน
ดีละ
เงินแบบนี้มันเป็นเงินที่ว่า
อืม
ซื่อสัตย์อันดับแรกเลยเท่านั้นแหละ
อืม ครับผม
อืม
ดีใจด้วยหนูดีใจด้วยดีใจน้องด้วย
เนาะ
ผมไม่เห็นได้เลยอ่ะ
โอ้
เออพี่ตุ้ยเนี่ย
ตุ้ยแล้ว
เออผัวเก่า
ที่บ้านรวยแล้ว
ผัวเก่า
ที่บ้านเขารวยแล้ว
ผัวมาหาผัวใหม่
<laughs> เหรอ
มาหาผัวใหม่นี่ผัวเก่า
พวกเราทิ้งไป
เออ
<laughs>
วันนี้เป็นอีกวันนะที่ผมกดดันอยู่นะถ่ายน้องฮักแพงเพราะจำได้ไหมพี่มดตอนที่อุ๋งอิงมาเมื่อปีกายจำได้ไหม
เพื่อ อ่า
ปู่เจ้าสมิงพรายที่เอาใช้โทรศัพท์พี่มดนี่แหละ
อ่า อ่า
ถ่ายอ่ะที่นึกว่าแรง
อ่า
ที่บอสเป่าหัวคลิปนั้นอ่ะ
อ่า
วันนี้ก็จะถ่ายน้อง
เฮ้ยแต่ออร่าเขาจับนะ
วันนี้ก็จะถ่ายคนแรกเหมือนกันคลิป
ฮักแพง
เวทีแรกเหมือนกันนะลองดู
อ่า
ขอให้พี่น้องให้กำลังใจทั้งสอง
โอเคโอเคขอให้
แนวตั้งแนวตั้ง แนวตั้ง
โอเคยัง อยู่เขาแล้ววันนี้เราเห็นลูกสาวขึ้นเวทีแล้ว เป็นความสุขมากเลยวันนี้ เข้ามา แล้ว
ดีใจครับที่อวยพรน้องเขา ดีใจมากๆน้องเขาก็ดูน่ารักนิสัยดี ครับ อัธยาศัยดีมากเลยครับ
โอ้ยลืมสุดไป
เรียกดาวดวงใหม่ครับ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆกับสาวน้อยก็ดีใจ
พี่แอดมินจ้าก็แม่นกกันจ้า
แม่ก็นั่งรถตู้มาแล้วมันบอก
ไปเป็นกำลังใจกีฬาได้ด้วยจ้า
ร้องเพลงอะไรจ้าน้องฮักแพง
มื้อนี้ร้องลงมนต์มนต์ขอจ้าก็ทำไมอายจ้า
เพลง
จ้า
เพลงไหนขึ้นช่วงไหน
จ้า
ขึ้นช่วงไหน
ยังไม่รู้คือกันจ้า
ตอนนี้แต่งตัว standby รอ ตั้งใจทำงานเซ็นสัญญายัง
เสร็จแล้วค่ะ
กี่ปีจ้า
9 ปีจ้า
โอ้ยน่ารักมาก อยู่ยาว ดังยาวอยู่ยาว แล้วก็ดูส่วนตัวแล้วน้องฮักแพง มีจิตใจที่ดีอ่อนหวาน เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ แล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเอง รับรองไม่ผิดหวังป๋ามดฟันธงเลย ดังยาวแน่นอน
จ้า
โอเคนะน้องฮักแพงนะโชคดี อันดับแรกต้องสุขภาพแข็งแรง แล้วก็อย่าทิ้งการเรียนนะ โอเคนะจ๊ะโอเคจ้าขอบคุณมาก นี่ครับน้องก็น่ารัก ต่ออีกสักนิดนึง อันนี้ คุณแม่คนไหน
คุณแม่คนนี้จ้ะ
คนนี้อะ คนไหนคนไหนนะ คุณแม่น้องฮักแพงคนนี้ อ๋อคุณแม่ สวัสดีครับคุณแม่
จ้า
รวยแน่นอนใช้คำเดียวเลยว่ารวยแน่นอนนะ
จ้ะขอให้
ครับ
ท่านนี่แหละค่ะขอให้ครอบครัวของสาวน้อยทุกคนนี่แหละค่ะเฮงๆปังๆเด้อค่ะ
ครับผม
พาวงเพิ่นเจริญเจริญกันทุกคนค่ะหนูบ่หวังอย่าง
ครับคุณแม่ ขอแม่
มาครั้งนี้ค่ะ
ขอให้แม่สมหวังลูกนิสัยดีด้วย น่ารักด้วย
จ้ะ
แล้วพูดจาดีด้วย
บอกเอาเด้อค่ะมี
โอเคแม่ชื่ออะไรนะ
แม่แหม่มจ้า
แม่แหม่มขอให้โชคดีรวยๆโอเคนะสวัสดีจ้า ครอบครัวมาหนึ่งครอบครัว
มีเวลาอยู่แม่
สุดยอดครับผม แฟนคลับ FC
อยู่ตรงนี้แม่
ช่วยเชียร์น้องเขาหน่อย ให้กำลังใจน้องครับ แฟนคลับ FC สาวน้อย แฟนคลับ FC ทั่วโลก สวัสดีครับ ติดตามป๋ามดครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ ขอบคุณครับ